นะในการที่จะลดทั้งเมืองไม่ว่าจะเป็นที่พักเนาะว่าจะลดจริงหรือเปล่า 50% ไม่ได้ ลด 50% นะพี่น้อย
ใช่ต้องอยู่บุรีรัมย์ต่อเนื่อง10 วัน
โอเคต้องอยู่บุรีรัมย์19 20 21 22 23 24 25 26 27 10 วันพอดีเลย568นะครับก็จะมีอยู่หลายส่วนนะส่วนใหญ่ จะจัดอยู่ที่ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ ส่วนที่พักร้านอาหารก็จะได้ในการที่จะมาใช้บริการ บุรีรัมย์ลดทั้งเมืองในช่วงนี้ 18 ถึง 27 ชวนพชมาภาคอีสานมาเที่ยวบุรีรัมย์
สองสามสักครู่ครับ หนึ่งสอง นะครับ ครับนายครับ ครับพร้อมครับ
รัมย์ลดทั้งเมือง 2025 หรือว่าบุรีรัมย์เมกะเซล 2020 จังหวัดบุรีรัมย์หอการค้าบุรีรัมย์ส่วนราชการและก็ภาคส่วนที่ต้องการที่จะขับอนุญาตแนะนำนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายจำเริญแหวน
จังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็เป็นดินแดนของอารยธรรมของพันปี นะครับ ที่ผ่านโบราณอยู่ 60 กว่าแห่ง แต่ว่าเป็นที่รู้จักของคนไทยและคนทั่วโลกก็คือพนมสิทธิ์และก็แชมป์ปีนี้ถึง 4 แชมป์นั่นหมายถึงรายการที่มีแฟนฟุตบอลของคนไทยที่จะมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจำนวนมาก แต่ว่าในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ low season อารยธรรมของก็น้อยลง ก็จะเป็นการจัดงานประเพณีตาม พื้นที่ต่างๆของจังหวัด ซึ่งเราก็ส่งเสริมเรื่องเที่ยวบุรีรัมย์ นี่ก็คือในช่วงที่ เราไม่มีอีเวนต์ใหญ่ๆ ก็เชิญชวน
บริการที่พักโรงแรมร้านอาหารของดีของบุรีรัมย์และยังมีเรื่อง มาชิงโชคกันด้วย พูดถึงมหกรรมของดีบุรีรัมย์ที่จะจัดขึ้นนะคะถึงบทบาทของภาครัฐความร่วมมือของภาคเอกชนในการขับเคลื่อนกิจกรรมบุรีรัมย์
ทำให้เศรษฐกิจฐานรากของบุรีรัมย์เราได้ดีขึ้น แล้วก็มีการหมุนเวียนกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่าก็อยากจะนำเรียนนะคะว่าบุรีรัมย์เรา 23 อำเภอนี่เด่นที่สุดคืองานผ้านะคะซึ่งก็เป็นผ้าที่เป็นผ้าพื้นถิ่นในการผสมระหว่างพื้นถิ่นเขมรพื้นถิ่น อีสานหรือลาวนะที่ทอดกันก็คือ ทุเรียนค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนน้ำแร่นะซึ่งเป็นทุเรียนอำเภอละหานทรายก็มีทุเรียนอำเภอบ้านกรวดก็มีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีผลไม้เป็นกระเป๋าเป็นรองเท้านะคะเป็น กล่องแผ่นทิชชู่ต่างๆ
ได้นะครับ โดยท่านสังเกตง่ายๆ ถ้าร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีสติกเกอร์เหมือนมุมขวาด้านชิงโชคนะครับ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วมีโบเดน่านะครับ แล้วก็มีอีกหลายที่นะครับ ส่วนร้านอาหารที่
ท่านพาณิชย์ค่ะขอนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
ก็ในนามของจังหวัดบุรีรัมย์ท่านอาจจะเคยได้ยิน
เที่ยวบุรีรัมย์
ผ้าไหมได้หลายที่ ราคาหลักแสน ต่างๆซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ ว่ามีพริกเผาเป็น เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์เรามีนกกระเรียนเป็นร้อยตัว หลายคู่นะครับ
ขยับเข้าไป
ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งครับมองครับหนึ่งสองสามครับสักครู่ครับหนึ่งสอง